สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กก็มาชวนเพื่อนๆทำบราวนี่สูตรลดต้นทุน สามารถขายได้ในราคาชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปนี้ปุ้ยขอแนะนำแป้งข้าวสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวแป้งว่าวทำได้ทุกอย่างทั้งทำขนมและอาหาร เหมาะสำหรับเมนูขนมอบทุกชนิด วันนี้ปุ้ยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมตามสูตรหนังสือ UFM กัน หนังสือเล่มนี้ได้จากกิจกรรมชวนเพื่อนซื้อแป้งพรีมิกซ์จากเพจ Facebook เข้าครัวกับ UFM ซึ่งตอนนี้ยังมีกิจกรรมอยู่นะคะ ใครอยากได้รีบเลย ในหนังสือก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายเมนู เป็นเมนูที่น่ารักน่ากินทั้งนั้นเลย และในคลิปนี้นะคะปุ้ยก็เลือกเมนูนี้มาทำให้เพื่อนๆดูกันค่ะ ก็คือเมนูซอฟต์บราวนี่ มาค่ะ เรามาทำขนมซอฟต์บราวนี่กัน เราจะเริ่มจากการร่อนแป้งข้าวสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าว การร่อนแป้งนะคะ จะทำให้แป้งเวลาที่เราเอาไปผสมเข้ากันกับวัตถุดิบอื่น จะทำให้เข้าง่ายมากยิ่งขึ้น ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ UFM ตราว่าวอย่างน้อย1รอบ หลังจากนั้นพักเอาไว้ก่อนค่ะ เรามาทำอันนี้กัน อันนี้คือผงโกโก้ แล้วก็เราจะชงผงโกโก้ด้วยน้ำร้อน การที่เราชงผงโกโก้ด้วยน้ำร้อนนะคะ จะทำให้กลิ่นของโกโก้เนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น หอมมากยิ่งขึ้น คนส่วนผสมน้ำกับผงโกโก้ให้เข้ากันอย่าให้เหลือเม็ด หลังจากนั้นค่ะ ก็ใส่เนยละลายลงไป ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ และก็น้ำตาลทราย เกลือ 1 ช้อนชา ไข่ไก่ ปุ้ยใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 ใช้ทั้งหมด 2 ฟอง และก็ตามด้วยไข่แดงทั้งหมด 3 ฟองค่ะ ไข่แดงปุ้ยใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 3 เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงไปเรียบร้อยแล้วให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากัน ผสมเสร็จก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ เขาจะออกข้นเล็กน้อยไม่ถึงกับเหลวเป็นน้ำนะ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งข้าวสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวที่เราร่อนเอาไว้ลงไป และก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ส่วนผสมที่ได้ออกมาจะมีความข้นหนืด หลังจากนั้นเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไป และก็คนส่วนผสมด้วยไม้พาย จังหวะนี้นะคะ ปุ้ยก็จะใช้ไม้พายอะค่ะ กวาดรอบๆโถไปด้วย เพื่อมีเศษติดก้นถ้วยก้นโถนะคะ เขาจะได้เข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขานะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปกัน ปุ้ยจะเอาบราวนี่มาเทใส่ถาด ถาดของปุ้ยนะคะจะมีขนาด 8x8 แล้วก็รองด้วยกระดาษไข เทบราวนี่ลงไปในถาดที่รองด้วยกระดาษไขได้เลยค่ะ และเราก็จะโรยหน้าด้วยแอลมอนด์สไลด์ นอกจากแอลมอนด์สไลด์แล้วเราสามารถใช้ถั่วพีแคน ถั่วแอลมอนด์เม็ด หรือว่าจะเป็นถั่วหิมพานต์ก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่ความชอบของเราเลยนะ หลังจากนั้นปุ้ยก็จะเอาบราวนี่ไปเข้าอบค่ะ ปุ้ยจะวอร์มเตาอบที่ 180 องศา ใช้ไฟบนล่างปุ้ยเปิดพัดลม อบไปประมาณ 15-40 นาที UFM นอกจากจะมีแป้งสาลีตราว่าวแล้วเขายังมีแป้งหงขาว บัวแดง พัดโบก ทั้งหมดเป็นแป้งข้าวสาลีของ UFM UFM เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ผู้บริโภคไว้ใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นก่อนที่เราจะเอามาตัด 1 ถาดตัดได้ทั้งหมด 16 ชิ้น อันนี้ปุ้ยก็จะมาใส่แพ็กเกจให้ดูนะคะ อันนี้เป็นซองพลาสติก ขนาดหรือรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เอาไว้ที่ใต้คลิป สามารถกดดูคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ เอาบราวนี่มาใส่ซองแล้วก็เข้าเครื่องซีลแบบนี้ การที่เราใส่ซองพลาสติกแล้วซีลแบบนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือจะทำให้กลิ่นรสชาติ หรือว่าความชื้นเนี่ยคงตัวได้ดีกว่าเก็บไว้ข้างนอก และถ้าหากว่าเราจะขายยกถาดแล้วเราก็ปุ้ยขอแนะนำแพ็กเกจอันนี้ค่ะ ก็คือกล่อง 1 ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง 1 ปอนด์สามารถใส่ได้ 1 ถาดเลย ปุ้ยโชว์แพ็กเกจให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเราก็จะได้แพ็กเกจบราวนี่แบบนี้ เป็นอีกหนึ่งไอเดียไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้ใส่บราวนี่กัน ทำเสร็จแล้วเราก็มาชิมบราวนี่กันค่ะ บราวนี่ที่เราทำออกมาหน้าเขาจะมีความกรอบ ตัวแอลมอนด์สไลด์อะค่ะ จะกรอบน่ากินมากๆ แล้วก็ด้านในค่ะ ลองดูนะคะว่าข้างในเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำมากๆเลย สมกับเป็นสูตรซอฟต์บราวนี่ ส่วนตัวปุยปุยชอบสูตรซอฟต์บราวนี่อันนี้มากๆเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอาจจะชอบสูตรนี้แบบปุยบ้างไหม ทำกินกันแล้วอย่าลืมมาบอกปุยบ้างนะคะและถ้าหากเพื่อนๆจะทำขายปุยก็มีคำนวณต้นทุนให้เพื่อนๆด้วย บราวนี่ 1 สูตรต้นทุนอยู่ที่ 104 บาท 90 สตางค์ ตัดได้ 16 ชิ้น ต้นทุนชิ้นละ 6 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอง ราคาขายรวมค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแพ็กเกจ และก็กำไร ควรจะขายบราวนี่ที่ชิ้นละ 10-15 บาท ถ้าขายยกกล่องให้ขายกล่องละ 160-200 บาท ยังไงอย่าลืมกลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้านะคะ ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ปุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ